สวัสดีครับ ตอนนี้ไทยอยู่ที่ร้านค้า egat นะครับไทยมาซื้อกล่องสุ่ม ENGY นะครับ มีฟู X In Love Joyful แล้วก็ Secret นะครับ
ENGY อายุ Infinity ปี เป็นเพศชาย เป็นหุ่นยนต์กึ่งมนุษย์อัจฉริยะ ทำทุกอย่างด้วยจิตสาธารณะเพื่อประชาชนคนไทยทุกคน
ต่อไปธาวีจะแกะเลยนะครับ ว่าธาวีจะได้ตัวอะไร
ENGY มีนิสัยคล่องแคล่วว่องไว เป็นมิตรกับผู้คน มีความสนใจใฝ่เรียนรู้ โดยเฉพาะเทคโนโลยีและพลังงานจะรอบรู้เป็นพิเศษ ธาวีสุ่มได้ตัว Secret นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ธาวีด้วย บ๊ายบาย